เพื่อจะให้ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้ วี ดี ซี ตัวนี้ V แบตที่จ่ายเข้ามานะครับ เวลา วี ดี ซี เนี่ยถ้าวูบเนี่ยก็หมายถึงว่าแบตทางเข้ามันก็วูบนะครับ อาจจะเป็นที่แบตน้ำจ่ายไม่ได้นะครับผมก็จะ เทสให้เลยตอนนี้นะครับ ลากเลยนะครับ ฝั่งนั้นสี่สิบสามนะครับ ฝั่งของทางไดโอดนะครับ สี่สิบกว่านะครับ นี่เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดองศาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปิดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูองศาหลังที่เราลากตู้เชื่อมไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา สี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้พัดลมไม่ได้ติดนะครับ ก็คือผมปล่อยเลย ก็ขึ้นมาอุ่นๆนะครับ เพราะว่าโหลดตู้เชื่อมมันก็ เยอะอยู่นะครับ มันกิน ถ้าเมื่อกี้เนี่ยประมาณเกือบเกือบ สามขีดแล้วนะครับ เวลาลากอะครับ ตรงนี้วัดที่ตัว สี่สิบห้า นะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ ถ้ามีพัดลมเนี่ย ตอนนี้พัดลมจะทำงานแล้วนะครับ มันก็จะเย็นลงนะครับ นี่ครับแต่ละตัว ก็ ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ปกตินะครับ ปกติคือ อุณหภูมิที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาทำงานนะครับ นะครับ สี่สิบสี่ แล้วก็ซิงค์นี่ สี่สิบสาม นะครับ ก็พอๆกันนะครับ เพราะว่าขนาดผมยังไม่ได้ลากอะไรเลย เปิดเครื่อง ตอนแรกอะ่ะ เพราะว่านี้อากาศมันร้อนนะครับ ก็ได้ สี่สิบ แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่คือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เวลาดูให้ดูตรงนี้ดูแบต แล้วก็วีนี้นะครับ อ่า บูทที่ดีนะครับ เวลาเราลากเนี่ย ไฟมันต้องนิ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าแตะปุ๊บวูบมา สองร้อย แล้วก็โดดมาใหม่ อันนั้น อันนั้นคือมันจะไม่ผ่านนะครับ อ่า ตัวนี้ ถือว่านิ่งนะครับ จากที่ผม ลองลากเนี่ย มันเวลาผมเทสเครื่องเนี่ย ผมฟังเสียงตู้เชื่อมก็ออกแล้วครับ ว่าทางนี้ไฟไม่ตก นะครับ โอเคครับผม